ชี้หน่อยชี้ร้านหน่อย หน้าสวยจัง
ไปเลยแล้วจะเห็นอะไร หน้าเราก็บัง
การพลาด อะไร
เดี๋ยวหนูเดินให้
โอเค ไม่เห็นคน
หนึ่ง สองสาม
ข้างบนป่ะ
เต็มแล้ว
อืม บนหลังหน่อย
มีแต่ขนม มีแต่ขนมลูก เหมือนไม่หนาวแต่หนาวมาก
ถ่ายอยู่ถ่ายตลอด โอ้เห็นชัดเลย
เปียก
อ่า
จะซื้อไปต้มอ่ะอันนึง
อืมสุดแค่นี้แหละ
โอ้ยโอถือให้เถอะพี่เอาสักอย่าง อ๋อ เป็นผู้ประสบภัยที่แท้ทรู อ่า
หันมาหน่อยเอา พอแล้วพอพอเป็นวิธี
ท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย
อืม อ่ามามา ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อ่าไป